ก็สวัสดีชาวบอลโลก ยูโรป 2020 ปีนี้กันด้วยนะครับทุกคนเชียร์ทีมอะไรก็เมนกันมาได้นะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่ผม kiw kung Channel นะวันนี้ผมก็ จะมาลง rank ใน 1,200 1,300นี่แหละผมจำผิดนะ แล้วทีมที่ผมใช้ก็จะเป็น ปาย เปอร์อุสหรือเปล่าน่าจะนะโค้ชคนนี้ก็แผนก็จะเป็น 4-2-2-2 นะครับก็ผมก็จะจัดประมาณนี้เลยเอาเมสซี่มายืน AMF ตัวก็จะมีประมาณนี้นะครับ เปเบ้ คิเลียม เลวาน โรนัลดินโญ่ อิเนสตา เบคแฮม ยิส เอาผมเอาเป็นรามมอสเข้าดีกว่า นี่ก็เป็นอมบัก ก็ไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยว ตัดไปในเกมนะครับ
Blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
โหล
These are indeed conditions for the beautiful game.
เบาเสียงเกมกัน
The backdrop here, picturesque, idyllic.
เปิดเกมมาฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะ ครับ
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by
อ้าว ยืน นิ่งทำไม เอา ยืนนิ่ง ทำไมอ่ะ เกมบับ เบ้ส่งให้
more than a few decibels.
ค ริสเตีย โนโรนัลโดเปิด
Shirt sleeve border, very much the dress code.
มาลูก นี้ให้กาเลตเบลกาเลตเบลโดนตัดมา กาเลตเอาเปลี่ยนตัวสิลูก
It is a venue this which simply...
เอามาถึงจะ โดนแล้วเหรอ
Bale!
โอบัก
Oh, he's managed to get it all wrong.
เปิด มาให้เบคได้ส่งมาให้เบคแฮมเบคแฮมส่ง
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
ให้เมสซี่เมสซี่ อ้าวเมส ซี่ ไปอัดเฉย ออกข้างไปนะ ครับลูกนี้
And that's a throw.
ชื่ออะไรอ่ะผมไม่ค่อยรู้จักชื่อนะครับถ้าผมพากขัดหูใครก็ขออภัยมาที่นี้นะ
And it's Bale.
ผมบอกอยู่ผมเน้นเข้ารอบครับไม่เน้นเข้าร่วม
That is terrific skill.
ปิด2ปิด3กาเลตเบลจะพิ้วไปไหนเนี่ย อ้าวบับเบ้
Davis very firm in standing his ground there.
บับเบ้
It is a tough full-contact contest.
ส่งให้เมสซี่ เมสซี่ส่งให้เลวาน เลวานชะลอหน่อยส่งให้โรนโอ้โหกระแทกขนาดนี้
Just brushed off the ball there.
อ้าวฟาวไปนะครับ ลูก นี้
Well, that looks a foul. Yep, referee's given it.
เบาแล้วเบาแล้ว เบคแฮม โอ้หน้าส่งติดนะลูกนะเอาไม่ติด ส่งคืนให้เบคแฮม อิเนต้า
Iniesta.
อิเนต้าส่งให้บับเบ้โอ้โหกระแทกหายเลย
Kimpembe battles to win it back.
เอาอิเนต้าตัดลูก
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
ตัด โอ้โห ดิลิก
Looks to clip it forward.
ส่งให้ลามอสลามอสส่งข้างไป ส่งให้เมสซี่เมสซี่ส่งให้อิเนต้าอิเนต้าเปิดให้บับเบ้
Iniesta tries to get it forward quickly.
บับเบ้ส่ง ให้เลวานเลวานจิ้มมาไม่ทันนะครับลูกนี้
Forward it goes.
ดักมาอิเนต้า เอา
Vieira.
เอ้ยเบคแฮมตัดมาลูกนี้สวยบุกบุกบุก ไหลไหลไหล อาราบ้าใช่ไหม น่าใช่นะ เมสซี่ตัดมาสวยรับเบ้กระชากไปรับเบ้
Driving
ดึงมาลูกนี้
Mbappe!
เกือบเข้า
Oh, and they really should have been made to pay.
เดี๋ยว
You lucky boy, you lucky, lucky boy.
ผมว่า มีลาง สังหรณ์ว่าเราจะแพ้นะตอนเนี้ย
Giving the ball away like that is usually punished.
เล่นตุกติกเล่นตุกติก ผมจะเอาเป็นแวนบิสนะ เขาน่าชื่อแวนบิสนะ
There's some activity down on the touchline.
ตัวนี้ เดอะแบกผมเลยอะ แวนบัตเทน
There's going to be a change.
เหรอ หรือวานบัตเทนนะ ยืนคู่กับเลวานน่าจะโหดอยู่นะ
Good challenge.
ส่งให้ดีลิกเอ้ยดีลิ
He just...
ก
And they've been caught out here.
โอ้ล้มคู่
It's a loose ball. Davis.
โรนัลดินโญ่ อิเนต้า เลวาน
And here's Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดโดนตัดมาลูกนี้ลามอสตัดบอล มาได้นะครับ
And it's played forward.
ส่งให้เลวาน
Now it's Van Basten.
กระชากมา เลวานไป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 
Lewandowski. He's through, now is he in?
โอ้
Now it's Messi.
เมสซี่ เมส ซี่
That's good defending, very good defending.
ไม่นะ โรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดต้องตัดมา
Great strength, too strong for his opponent.
เอา
Cristiano Ronaldo, can he get through? Mbappe,
เสียบไขก่อนนี่ไงโอ้บักบอกเฉยๆนะบาเบ้เองยังเด็กเกินไป
and the shot!
อิเนต้
Iniesta.
าล็อกมา โรนัลโญ่
And it's Van Basten.
วันบัตเทน
And here's Lewandowski.
โอ้โหปิดหมดเลย
Great defensive work.
อาราบ้า
It doesn't take too much imagination to guess what would have happened otherwise.
ตัด เนมา เองกระดูกยังอ่อน เกินไป
Well, he was thinking about headlines, I'm sure, but he ought to focus more on breaking lines.
วะ เลวาน กระชากให้เมสซี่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 ส่งให้เบคแฮมเบคแฮม
Messi.
อินเนต้าอินเนต้า
They've got it back as soon as they gave it away.
อินเน ต้าคืนมาให้เมสซี่ก่อน โอ้ย เนมาก็ไปยืน
The referee's had a look,
เขา จัดรูป
and he's blown his whistle for half-time.
เกมรับมาอย่างเหนียวแน่นเลยนะผมว่า นะ
So neither team has broken through, but certainly not for the want of trying.
ว่าผมต้อง เปลี่ยนแผนใหม่แล้ว
It's been an interesting game up to now.
โอ้ ผมไม่ได้เอาเคนมา
Still goalless.
จบแล้ว
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
เดี๋ยว ผมว่า ปรับตำแหน่ง
It is 0-0 here at half-time.
แล้ว โอ้ย ครึ่งแรกก็เสมอกันที่0-0ครับ ผมเป็นคนเปิดนะเลวานส่งให้เนต้า
Gets things going for the second half.
ส่งมาให้โรนินโย
0-0 then, and we're back underway.
อ้าววาน บัตเท1-0ครับดูนะครับ
Well, that's what top players do.
โรนินโญ่
They can seize the initiative almost single-handedly, and that goal eases them in confidence more to make this second half look a little more promising.
ส่งมาปุ๊บ วาน บัตเท ฉากมาปึ๊ บดึง นิดนึงดึงนิดนึง
Pretty simple finish in the end. What do you think, Jim?
Well, considering he has a bit of a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
อ้าว อย่าบอกนะ เอบับเบ้เปิดวานบา
It was both careless and costly from where I'm sitting.
เท น โลนินโย
Deadlock broken.
โอ้โอ้โอ้
It's 1-0.
อินเนสตา
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
เลวาน เลวาน ตัด อ้าวใครฟาวอีก
It's Cristiano Ronaldo.
คริสเตียโนโร นัลโดเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
Going through.
ลามอส
Big chance!
โอบัก ติดโอบักแล้ว เบคแฮม
Beckham goes looking.
โรนินโย เลวาน
Now it's Lewandowski. Very well to intervene.
เอาละเอาละ เอาแล้วเขาจะยืนนิ่งทำไมอ่ะโอ้งี้ไม่สนุกเลยครับ
Breaks on here, and he's shown him a real chance!
โอ้เขา น่าจะ
Yes, it's there!
มีปัญหาเกี่ยวกับเน็ตนะ เกมนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่นะ
Two to the good!
ครับ
They have breathing space!
Van Basten นี่ผมว่าเขาเป็นคนหนึ่งเลยนะที่แบบ
The breakaway clinical and clean, and the finish unerring.
ยิง แรงอ่ะแบบพลิกตัวไปก็ยิงเลยอ่ะ
That's just brilliant counter-attacking football, and as soon as possession was theirs, it triggered a move of devastating speed that was
พอๆกับลุมเลยนะ ถ้ายืนคู่ลุมผมว่าก็สุดยอด นะ ผมว่า อย่าบอกนะ
just too hot to handle.
อย่าบอกนะ
So the lead now is 2.
อย่าบอกนะเขาปิดเน็ตอ่ะ
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
ไม่นะ
There could be more on the way.
ไม่ นะ ไม่นะ <laughs> ผมว่ามีแววแล้วผมว่ามีแล้วผมว่ามีแววแล้วนะ ผมว่ามีแววที่ผม มา <laughs> ผมว่ามีแววนะครับ มีแววที่ว่าผมจะแรงตก <laughs> ไม่นะ ทุกคนว่าเป็นไรครับ เซ็งเป็ดเซ็งเป็ด อ้าว โหลดเป็นปีอ้าวผมชนะเฉย เขาน่ากดยอมแพ้นะถ้าเป็นอย่างเงี้ย โหแรงขึ้นมาทีละ3เอง ก็จบสกอร์ไปที่ 3-0 นะครับเกมนี้ คลิปมันยังสั้นอยู่เลยเดี๋ยวผมตัดไฮไลท์ให้แล้วกัน